สวัสดีนะคะแม่ๆค่ะวันนี้นะคะ หญิงนิ่มมาร่วมพิธีนะคะ
ไปโรงเรียนครับ
การแห่นะคะ
แกมี ไลฟ์พี่จะส่งไปโรงเรียน
แห่นะคะ ผ้าป่านะคะ ไปวัดป่าแจ้งสว่างนะคะ มาร่วมนะงานกับเขาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยว
อันนี้ยังไม่ได้แหลบลา
นะ รถของเรามาแล้วนะหางเครื่องก็พร้อมนะคะ ช้างพร้อม
โอ้ครีมครีมดูปลาครีม ครีมดูปลา เออ พี่ออดิโอ อุ้ยรองเท้าไม่ได้เอามาบอกครีมเลย
นี่บอกของเน่านี่บอก ตอนน่ะตัวทำไมมัน
เขาให้
เขามาบอกว่าจะไปก่อน
ทำไมเนาะ เที่ยงนะคะเนี่ย
ชุดตาชุดเนาเอียง ตู้น้องขยะตู้
ขึ้นสร้างเลยเด้อ ขึ้นสร้างเลยเด้อ ขึ้นสร้างเลย
วันนี้นะหญิงนิ่มก็ได้มาร่วมงานนะคะไหนหญิงนิ่มนู้นนะคะหญิงนิ่มอยู่ฝั่งนู้นคิดแต่ว่ายังไม่มานะคะ หญิงนิ่มของเราก็มานะคะหญิงนิ่มของเราก็มานู่นนะหลังสุดหญิงนิ่ม หญิงนิ่มของเราอยู่หลังสุดนะคะแม่ๆจ๋าสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ร่วมรับชมนะคะ นะของนะกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงนิ่มด้วยนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็นะกำลังเริ่มนะคะ บรรยากาศกำลังเริ่มค่ะแม่ๆจ๋า ฮะ นี่ก็มีนะครูบาประกำใหญ่นะเพิ่งนะเป็นครั้งแรกเลยนะที่แม่ขวานะเข้ามาร่วมนะคะที่นะคะบานะครูบาประกำนะของเรานะคะ เป็นแหล่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของพวกเราชาวช้างเคารพนับถือนะคะ หญิงนิ่มบังนะ ตัวผู้บังมิดเลยนะคะ เปียเอ้ยลูกกระเป๋าแม่หนูเคยเตะโอ้ยโอ้ยพี่เอ็นอยู่บนรถนั่น
เออหมอลำแล้ว
เออมาลำงาน เอาแมสมาให้หน่อยดิข้างนอกนะแมส นั่นหญิงนิ่มของเราเห็นแล้วนะคะ มาร่วมงานนะด้วยนะ หญิงนิ่มก็มาร่วมงานด้วยนะคะแม่ๆจ๋า หญิงนิ่มก็มานะคะ สวัสดีนะคะแม่ๆค่ะวันนี้นะคะ เราก็มารวมนะคะพิธีนะคะแห่นะคะไปนะคะ ที่วัดป่านะคะ แจ้งสว่างเช่นกันนะคะนี่อีกขบวนหนึ่งนะคะ ก็เป็นขบวนใหญ่นะคะ ของเราเลยนะคะ อีกขบวนหนึ่งเลยนะคะแม่ๆจ๋า
ย่างมันข้างเขาอยู่
เราก็จะแห่ไปนะคะที่วัดบ้านนะคะ บ้านตากลางนะคะคือนะคะวัดแจ้งสว่างของเรานี่เองนะคะ ก็ไปสมทบนะคะ นี่เป็นช่องใหญ่นะคะที่นะคะ ไปสมทบกันนะคะ เราเป็นช่องเล็กๆนะคะ เราก็ตามรอยนะของช่องใหญ่ๆไปด้วยกันนะคะอาศัยนะคะ ช่องเล็กๆอยู่ช่องใหญ่ๆอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีแม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ FC นะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ร่วมคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายได้นะคะร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้จ้านะคะ พิธีเส้นสารประกรรมอยู่นะคะ พิธีเส้นสารประกรรมอยู่ค่ะตรงนั้น ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะร่วมรับฟังรับชมนะคะ ก็นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและอย่างยิ่งด้วยนะคะ เมตตานะคะ ช่องเล็กๆนะคะ อย่างช่องหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามาฝากให้เข้ามานะ กดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ คุณพ่อแม่จ๋า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็รอนะคะ เส้นสารประกรรมเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ จะนำขบวนนะคะ ไปที่วัดป่านะคะ
ลูกหลานมาตัวไหน โอ้เขาบอกว่าท่าน
กำลังแซน
คุณยายวันจันทร์ คุณยายวันจันทร์ กูมีกำลัง แต่ว่ามียังแต่ว่ามี แต่ว่ามียังแต่ว่ามี
พิธีจะเริ่มแล้วนะคะ พิธีจะเริ่มแล้วนะคะ ส่งพระไตรแล้วนะคะ เป็นการนะคะ เอาพระไตรขึ้นช้างนะคะ
เขาเนี่ย เราเห็นรถ งานหลายถึงว่าเขาบุก งานมาเท่าไรเขาลงผ้าจุด
กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เปีย เปีย ขึ้นรถขับไปก่อนเลย เอารถขับไปก่อนเลย เอารถขับไปก่อนเลย เอาไปนู่นก่อนเลย
เป็นทางทุกท่านนะคะ ท่านใดที่หิวน้ำ น้ำอยู่ในรถนะคะ เอาให้พ่อควาน ควานช้างได้นะคะ น้ำบริการฟรีนะคะ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า